มึงถอดชุดแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันเถอะ อ่ะโอเคอ่ะมาเข้าพิธีเร็วๆแต่งงานเร็วๆมา
มามาเข้าไปที่เข้าไปที่ครับ
มาเข้าพิธีล่ะ
เจ้าสาวนางนี่ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไหนล่ะเนาะ
อ๋อเขาเป็นญาติเนาะเป็นญาติ
อ่ะเอาเป็นญาตินั่งนั่งล่ะปลายนั่งลูกนั่งนั่ง
เชิญเชิญญาตินะครับฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ
เจ้าบ่าว
ไป
แล้วก็เชิญญาติฝั่งเจ้า
เจ้าสาวอ่ะนั่ง
ไปเป็นญาติเจ้า
เออ
สาวนะครับ
บ่าวนะ
นั่งนี่ล่ะเออ
ผมญาติเจ้าสาว
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานกันตรงนี้นะฮะ
อ่ะแยกแยกอย่างนะ นะครับผม <coughs> เป็นสักขีพยานเนาะพี่น้องเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งงานกันครับครั้งแรกก็คิดว่านุกกับปลายครับสองคนแต่ทีนี้เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริงแล้วนะฮะอ่าโอเค
ครับ
ถอดฝ้ายผูกแขนออกมานะครับ
ก็นา ป๊าดไอ้ที่ได้ได้เจ้าร้อยกินกัน
อาเสี ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่ท้องอยู่เมืองนากนางสนมนุ่มหน่อยสมซ่อนให้เต่ามา
ไป
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นชนละท่านโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำอยู่ไฟไก่ นะขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานานี่ลอยลองขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมซ่อนแต่ผู้สาวว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าเคยไปคาอยู่ทางไกลนี่ก่อแก่งขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมุดกว้างสวงนาที ขวัญเจ้าไปอยู่ลีอยู่น้ำเลือบหินพามนะขวัญเจ้าไปชมเล่นมัดชาอยู่ลอยลองมาเด้อเจ้าอย่าป่าพ่อแม่ไว้อยู่ทั้งที่เพิ่นสิของว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ่าเดี๋ยวอาปายเอิ้นขวัญดังๆได้ล่ะ
ครับผม
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขี้เดียดได้ไหม
ตอนนี้เจ้าลุกขึ้นฟ้อนได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าลุก
ลงหลูบครูพะนะ
อ่าเดี๋ยวมันนันทียันตีย้อนจอแล้วมาดาแดนจอนเด่นเก่าใส่แค้นเอาอันนี้ขึ้นซื้อว่าแล้วไม่เราพี่น้องขึ้นซื้อว่าแล้วไม่พี่น้องทางอุ้มทางไก่วาสนาสลามนาทันไหลบ่มีแฟนสาวอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะฮานี่ฮานี่นานตีย้อนจอขึ้นป้าไม่ลาวเข้าป่ามันเอาว่าดีนั่นเด้อนั่นเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มานั่งมานั่งปอบมึง ง่วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวพองผมมาออกมาเต้น อ่า อ่านั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าเป็นเรียบร้อยเด้อบันเด้อ เออเอาสิ
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ